นะครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแจกแมป Minecraft ที่มีบ้านใหญ่ๆ ผมก็ได้ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้สร้าง ทั้งฟาร์มอ้อยหรือว่า sugar cane เสร็จไปที่เรียบร้อย แล้วก็นี่ผมเปลี่ยนเวอร์ชันมันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เวอร์ชัน ใครที่ อยากเล่นเวอร์ชันนี้ก็ลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิป ส่วนลิ้งแมพ ก็ อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากเล่นก็สามารถไปโหลดเล่นได้ แต่ว่าต้องแตกไฟล์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ผมจะมา สอนทำลิ้งแมพ สอนทำลิงก์แจกแมปนั่นแหละง่ายๆ ก่อนอื่นที่เราต้องมีแอป 2 แอปนี้ เดี๋ยวย้ายมาก่อน จะได้ง่ายๆ จะได้รู้แบบง่ายๆ กดนี้ ไม่ใช่ แล้วก็แอปนี้ ES File Explorer อันนี้นะครับ 2 แอปนี้เอง ง่ายๆก่อนอื่นให้เราไปที่ เดี๋ยวข้อความอะไร ให้เราไปที่ ES File Explorer ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผมกำลังคัดลอกอยู่ ออกนะ Minecraft แล้วเข้าใหม่ แป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดไปทอนเข้าเลยแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องก็ได้ บอกถามว่าแอปนี้ เป็นแอปที่โด่งดังที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง เลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนอื่น ให้เราไปที่เกมเมอร์ แล้วก็หา อันนี้สองสามอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้นี่คอมมูแจงคอมดันมาแจงง่ายๆแล้วก็ให้เราไปที่ Minecraft World ถ้าว่าไม่มี Minecraft World ตรงนี้ มันก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ให้เรากดไป แล้วก็อันนี้ให้เราเลือกเหรอ ส่วนแมปที่ผมจะ แมปไหนดี ไม่รู้เหมือนกันอะ กดดู ก็ไม่มี เดี๋ยวตัดไปตอนหาแมปจีนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้หาแมป เจอแล้วนะครับ ถ้าเรากดค้างที่แมป ก็ไปที่เพิ่มเติม แล้วก็ให้เรากดบีบอัดได้เลย โอเค ให้เรากด อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ให้เรากดตกลงไป แล้วก็รอนะจนกว่ามันจะเสร็จ แล้วก็จะได้ไฟล์ ZIP มานะ ส่วนผมจะตัดไปวางไปที่ ที่ตรงนี้นี้ สอนใหม่นะ เขียนทับไปเลย ก็ มันก็จะได้มานี้ จะได้มาหน้าตาแบบนี้ให้เรากด ออกได้เลย ก็ไปที่ Media File เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ Media File ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราไปกดบวก ได้ไหม ใช่ถูกต้อง ก็ให้เราชื่อให้เราตั้งให้เราใส่ชื่อแอปที่เราต้องการเลย นะครับ ส่วนของผมก็เป็น ES file ง่ายๆ ES file ไปก็พอ นี่ F ES file ไม่ใช่ นี่ เราดึงกระดัน ES file ให้เรากด นี่ รอสักครู่ นี่เราก็จะได้นี่ ES file เรากดไป แป๊บหนึ่งนะครับ เรากดนี่ดาวน์โหลด ว่า ของผมมันไม่ขึ้นนะทำไงได้นะ อ๋อ อันนี้แล้วกันนะ ง่ายๆดีให้เรากดดาวน์โหลดไป รอสักครู่ แล้วก็ให้เรากด3จุด เลื่อนลงมาแล้วก็ นี่ ES File Explorer นะครับ ก็อันนี้ไงให้เรากดแล้วก็เราต้องหาไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้นะ นี่ v1 Survival ZIP ใช่เลย ให้เรากดทางไฟล์ ว่า อันข้างบนนั้นมันง่ายอันข้างบนนั้นมันยากส่วนทางไฟล์นี่มันจะง่าย นะก็ ส่วนวิธีถัดไปก็กดที่ไฟล์ v1 Survival เดี๋ยว ไม่ใช่กดเฉยๆเรากดค้าง เรากดค้างใช่เปล่าวะ เรากดดาวน์โหลดลืมไปโทษที ว่าใครที่อยากรู้ว่ามันดาวน์โหลดตรงไหนก็ กดตรงนี้แล้วก็ อัปโหลด แค่นี้นี่ไฟล์มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ นี่ มันก็ตัดไปตอนมันดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เอาล่ะสำหรับตอนนี้มันก็ มาเสร็จไปที่เรียบร้อยมันอยู่ข้างบน ตรงกลางเนี่ย มันก็ ให้เรากดนี่ กดค้างวะให้เรากดค้าง เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ให้เรากดไปที่ตรงนี้ มันจะมีอะไรก็ไม่รู้รูปสามเหลี่ยม แก้ให้เรากด ES S แก้ไขบันทึกได้เลยแล้วก็รอสักพักมันก็จะเข้าแอปนี้มาให้เราคัดลอกลิงก์ก่อนกดค้าง แล้วก็เลือกทั้งหมดแล้วก็คัดลอก เอาล่ะแค่นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ